เดี๋ยวงานแรกที่ผมจะไปปฏิบัตินะครับ เก็บค่าขยะจากประชาชนนะครับ พวกแบบป้าๆลุงๆอะไรอย่างเงี้ย สงสารยายก็สงสารอยู่คนเดียว80
เอาใบให้เจ้าของบ้านดู เจ้าของบ้านเขาก็ไม่รับทราบแล้วจะทำยังไง
ใครจะมีปัญหา คิดถึงผมแบบนี้กันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ชีวิตให้ดูนะครับ วันที่ผมไม่ได้กลับไปเรียนมหาลัยแล้วมาใช้ชีวิตปกติในการทำงาน มันจะเป็นยังไง โอ้ย เอ้ย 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 เป้าแตกเอ้ยเอ้ย เป้าแตก อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่าแต่เดี๋ยวก่อนเราจะออกไปปฏิบัติการทำงานนะครับ เราก็ต้องทาโลชั่นก่อน
เออ ล็อกหน้าบ้านไปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวงานแรกที่ผมจะไปปฏิบัตินะครับ เก็บค่าขยะจากประชาชนนะครับ พวกแบบป้าๆลุงๆอะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับก็เป็นงานของผมส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นเก็บค่าขยะตามบ้านเลขที่นะครับ มันจะมีบ้านเลขที่ คือมันจะมีบ้านเลขที่อยู่ในใบคุมนะครับ แบบนี้เรียกใบคุมนะครับ อย่างว่าบ้านเลขที่นี้ 68/47 นะครับ สวัสดีครับ มาเก็บค่าขยะครับ สงสารยายก็สงสารอยู่คนเดียว 80 ครับ นะครับ นี่ก็คืองานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมทำก็คืองานหลักคุย งานรอง เก็บตังค์คือคุยเอาสังคมอะ ทุกวันเนี้ยก็คือโดนเก็บหมดอะคนแถวเนี้ยรุ่นป้าๆตรงผมเก็บค่าขยะหมดอะ
เอาใบให้เจ้าของบ้านดู เจ้าของบ้านเขาก็ไม่รับทราบแล้วจะทำยังไง เจ้าของบ้านเขาก็ไม่รับทราบแล้วจะทำยังไง
ก็ ไม่ต้องทำอะไร หลักฐานก็มีตอนที่พี่มาอยู่ใหม่ ก็คือมันจะไม่มีปัญหากัน มันส่งเหมือนมันส่งมาตามหน้าที่อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้สั้นและกระชับที่สุดนะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ คือบ้านคนนี้เขาเป็นผู้เช่าใหม่นะครับ ส่วนผู้เช่าคนเก่านะครับ เขาได้ย้ายออกไปเลยทำให้ผมไม่สามารถเก็บได้นะครับ ซึ่งมันเลยทำให้มียอดค้างและผลกระทบกับคนใหม่นะครับ ใครจะมีปัญหา มีปัญหาครับผมอะ
ปัญหาแล้ว
ไม่ผมจะได้ตอบให้ไง ที่มันส่งใบมาเพราะอะไรอะก็ผมถึงบอกไงว่า จริงๆอะ
เราไม่ได้เกี่ยวเลย
ใช่ นี่นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับ ที่เราต้องโดนแรงกดดัน เดือนเดียว ให้เก็บถึงเลยเหรอ
อืม
อ่ะได้
เอายำส่ง
เดี๋ยวกลางเดือนมาเก็บใหม่อีกทีนึง
เออมาเลย ตามที่แกเก็บมาเรื่อยๆแหละ
นี่นะครับนี่ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับของการทำงานมันก็ต้องมีโดนด่าโดนอะไรกันบ้างนะ
Size two. Shake it, shake it. All the right junk in all the right places.
ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะครับโอ้โหทำงานได้แข่งขันขยันมาก แต่ เหี้ยตกเยอะ เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับมื้อเที่ยงเพื่อนจ๊อบมันรออยู่ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็ขอกินข้าวก่อนมื้อนี้นะครับที่กินมื้อเที่ยงนะครับก็เป็นมื้อแรกนะกินกับไอ้นี่
มื้อแรกอะไรเมื่อเช้ามากินแล้ว
มึงไม่รู้จักหรอคอนเทนต์น่ะมันเป็นอะไรฮะจ๊อบฮะ เป็นอะไรกู นี่นะครับมื้อแรกที่ผมกินนะครับก็เป็นก๋วยเตี๋ยว ตักไก่ได้ไม่อั้น แต่กินน่องมากกว่า แล้วก็มีหนังอีก ดูเส้นดิ นี่ กรอบสะท้าน
เอ้มอบ Apple Apple
โอ้ยอิ่มเหลือเกินหลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ ไปดิมันก็ยังปล่อยๆอยู่นะ เออก็ไปดิกลับบ้านก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ คลิปมันก็สั้นๆ ไม่ได้ยาวอะไรมากมาย แต่ก็มีความหมายเหมือนน้องฟลุ๊คนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ ไปละ เจอกัน สี ย่า ดูดิฝนตก เก็บบรรยากาศฝนตก ฝนตกเว้ยนี่ยังตกอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม เปิดแรปเปอร์แรปเปอร์แรปเปอร์ แรปเปอร์แรปเปอร์แรปเปอร์ แรปเปอร์แรปเปอร์แรปเปอร์ เปิดได้ เปิดได้ ถ้าใจถึง